ครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ผมก็จะมา โชว์แหลก นะครับเป็นDeem TV นะครับทุกคนตอนนี้เกมตึงมาก
โอ้โห
พวกผมแม่งโดนเก็บยับอะ3-0อะ มันแหลกกับทุกคนยิงไม่ได้
ตัวเดียว นั่น
โอ้เฮียแหลกโอ้ ทุกคนหัวแคนทักมาชื่อกูอย่างชอบเลยว่ะ ไอ้เหี้ย จะทักมาทำไมกูไม่เข้าใจ โอ้ดูทักมาไม่หยุดเลยนี่ โอ้ มันเด้งไหม เด้งอย่าง ดูไม่ได้ โอเคโอเคขึ้นละ มาแล้วพี่มาแล้วพี่นี่ใครอ่ะ วารยาใครวะไม่รู้จักไม่คุ้นเลยชื่อนี้ FB ใคร FB ทุกคนถ้าผมเล่นต่ออย่าด่านะมันแหลกอ่ะ จ่าปูโทรมา ไอ้ปูมึงจะโทรมาทำไมกู stream อยู่ไอ้เหี้ยแล้วกูเล่นอยู่เนี่ย อะไร กู stream อยู่เนี่ยมึงโทรมาทำไม โอ้
เครื่องนี้
ไอ้ปูแม่งโทรมา
แม่น
หัวร้อน โหตอนนี้ทุกคนผมรีบจนหูฟังไม่ได้ใส่อ่ะแล้วแม่งโทรมากวน โอ้
เหลือที่ดีเบอร์สี่มีก็ไหนก็ขอเข้ามาเล่นเบอร์สี่นะคะทุกคน
อย่าเพิ่งโทรกันมาดิ กูแม่งช่วยเพื่อนได้ไม่เต็มที่เลยเนี่ย โอ้หมดตี้แล้วไอ้ห่า
บ้านเดี๋ยว เปิดก่อน
แล้วโคตรจะแหลกเลย
เอื้อ
แหลกที่หาย
อืม
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะทุกคน ถ้ารอบนี้ใครโทรมากูจะ
โอ้ยตะโกนแล้ว
แบนแม่งถาวรเลย สวัสดีคนดูทุกคนนะครับเลยครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะ โอ้ my god dude ฝากกดแชร์ด้วยนะครับผม
บอก
ก็ไม่ได้เจ้าชู้ โอเคได้แล้ว นะทุกคน เครียด เอ้ยมาแล้วพี่นี่ใครวารยาเนี่ยใครอะบอกได้ปะ ใครมาใหม่ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะ ใครมาแล้วก็บอกผมด้วยนะว่าเป็นใครอะผมไม่ได้ดูนะ ไม่ใช่ไม่ดูดิผมจำชื่อไม่ได้นะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะ ฮัลโหลได้ยินไหม ได้ยินไหม ได้ยินไหม ได้ยินไหมได้ยินไหม มันน่าจะไม่ได้ยินละ ได้ยินไหมฮัลโหลเล่นด้วย มาร์ทเหรอ ใครจะเล่นโอ้เดี๋ยว มันพี่ขอแยกก่อนแล้วกันมา ก็ไม่ได้ชู้ เพราะว่าน้องมาร์ทจะเล่นไม่ใช่เหรอ ทุกคนสำหรับคนที่อยากเล่นกับผมนะครับ เลขห้องนะ896492นะครับ896492ได้ยินไหมวะใน stream อะ ผมจะใช้คนเพราะคนดู stream เล่นนะ stream ได้ยินไหมเสียงใน stream ได้ยินไหม ดู stream อยู่พูดไม่ได้ ฮัลโหล
กดแล้วกด
ฮัลโหลได้ยินไหม ใน stream ได้ยินไหม
ไม่รู้ดิ
stream ได้ยินไหมวะ กูงง stream ได้ยินยัง
Stream ได้ยินไหมวะ
น่าจะได้ยินละ
Stream ได้ยินยัง Stream ได้ยินไหมวะ น่าจะได้ยินละ
ใครมาใหม่
Stream ได้ยินยัง
ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ
น่าจะได้ยินละ ใครมาใหม่ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ
เสียงสะท้อนไหม ไม่ท้อนหรอกเนาะ เสียงลมเข้าไหม เสียงพัดลมน่าจะเข้าอยู่เดี๋ยว มีคนเล่นอีกไหมวะ สวัสดี คนดู
ทีม2 ทุ่มละพอละ
โอ้เพิ่ง stream ได้แป๊บเดียวเอง
ทำไมอ่ะเพราะวันนี้พ่อให้มึงเล่นเหรอ
พี่ไปทำงานมาทั้งวันแล้ว
มึงจะเล่นอีกนานเท่าไหร่
3 ทุ่ม
2 ทุ่มครึ่งพอ พอไหม
พอก็ได้ครับ
กูถามมันพอไหม
พอ
2 ทุ่มครึ่งพอ แต่ยากูเนี่ย มึงเล่นทั้งวันในเกมไอ้เนี่ย
ทำงาน
เตะไงท้องกันเถียงใคร
ไม่ได้เถียงครับ
เถียงใคร
ไม่ได้เถียงครับ
ไอ้สัตว์เดี๋ยวเตะไงท้องเลย
เฮ้อเหี้ย ป่ะต่อดีกว่าอ่ะ ซิงว่ะ ว้าวน้องอายมาดูด้วย มาดูแล้ว เข้าดิสมาหน่อยพี่ เข้าดิสเหรอดิสไหนอะ
มาดูแล้ว เข้าดิสมาไหนพี่
น้องอายคนไหนวะคนไหนน้องอาย
สวัสดีเหรอ ดิสไหนอะ
คนไหนอายบอกหน่อยดิ
คนไหนวะ
อายคนไหน
คนไหนน้องอาย
พี่ไม่รู้ดิ
คนไหนอายบอกหน่อยดิ อายคนไหน
ดิสผม
พี่ไม่รู้ดิ
ก็ได้ชู้ โอ้โคตรแหลกเลยอ่ะ พี่ปิด stream 2 ทุ่มครึ่งนะทุกคน หงุดหงิดว่ะแม่ง คนที่บอกว่ามาดูแล้วอ่ะใช่อ่ะรู้ได้ไงอ่ะ ใช่หรือเปล่า
มาครับมาครับ
ใช่หรือเปล่าน้องอายจริงปะอายจริงปะ
ได้ยินเสียงเราเปล่า
เฮ้ยใคร เฮ้ยมาสะท้อนว่ะของใครสะท้อน
เอ๊ะแป๊บนึงนะ
เฮ้ยใครไอ อันนี้ฟิว ใครบอกน้องอายมาดูวะ
ครับพี่ชาย ฮะ
น้องอายไหนอายคนไหนอ่ะ
คนที่บอกว่ามาดูแล้ว
เอ็งรู้ได้ไงว่าเป็นน้องอายอ่ะ
แล้วมีรูปหัวใจมีรูปอะไรเนี่ย
เป็นรู้ได้ไงอ่ะ
เอ้า ก็ เป็นคนปกติเขาจะพิมพ์อย่างนี้หรอก ก็พี่บอกให้เขามาดู stream ไม่ใช่หรอ
เออไงแต่ ก็ไม่อาจจะเป็นคนอื่นก็ได้ไง
โอ้พี่เชื่อผมน้องอาย ไม่มีใครตั้งชื่ออย่างนี้หรอก
อ๋อ <laughs>
พวกเราก็ตั้งชื่อพี่เล่นพี่เล่นที่แปลก
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะทุกคน แม่ง เสียใจ ที่จริงเอ้ย สองทุ่มครึ่งพี่ต้องนอนแล้วนะ ฮัลโหลมาร์คดีไหม เฮ้ยฟิวดีไหมเนี่ย
ๆ
ฟิว
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหม
ได้ยิน
ฮัลโหล
ได้ยินเสียงกันด้วย
ไอ้ฟิว
เออไอ้นี่มาดู
ฟิว
stream หน่อย
เล่นอยู่ดิเดี๋ยวแป๊บนึง
stream มันชื่ออะไรอ่ะ
ไอ้นั่นน่ะโลคูเอ็กดี อ่ะถ้าส่งไปอยู่อ่ะในหน้าแนะนำอ่ะใน Discord อ่ะมีอยู่
ฟิวฟิว
มาดู stream หน่อยดู stream
ฟิว ไอ้ฟิวดีไหมเนี่ย
ไม่ได้ยินเสียงพี่เบาอ่ะ
เออเสียงเบา
ไอ้ฟิวไดีนไหมฟิว ฮัลโหล เออไม่ต้องได้ยินหรอกดีแล้วกูว่านะ มึงดูใน stream เอากันเอาแล้วกัน ดีนะเฮียมา stream พร้อมกัน 3-4 คนเนี่ย ผมมาดู stream พี่แล้วเอ้าอย่างไม่ได้ stream เหรอ อย่าง stream ไม่ใช่เหรอ
ทำไม stream ของไทย
ไออย่าง stream นี่แล้วมันมาดูพี่ได้ไงวะ เน็ตเริ่มกากแล้ว
มาดู stream ด้วย stream แม่งโคตร lag เลย
มันไม่ได้ lag ที่ stream มัน lag ที่โทรศัพท์มัน lag เชี่ยกูรำคาญแมลงว่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหม
ได้ยิน
แป๊บนึงนะ ตั้งค่า stream หน่อย
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะทุกคนโอ้ย
ดูแล้วคนไลค์คนแชร์อ่ะ
สวย
สวัสดีครับพี่มาร์ทโอ้
โอ้น้อง น้องอายไอ้น้องอายมาแป๊บเดียวแล้วก็หายไปแล้ว
พี่ดีมพี่ดีม
ฮะ
พี่ดีม
อะไร อะไรเรียกแล้วไม่พูดเลยวะ
เดี๋ยวไปเล่นกับพี่ดีมดีกว่า ไอฟิวอันนี้อยู่ถึงกี่โมง
สองทุ่มครึ่ง สองทุ่มครึ่ง
ตรงไหนก็ได้
ประมาณนี้เวลา
นอนตอนไหนก็ได้
เฮ้ยอายถ้าอายดูพี่อายบอกพี่ด้วยนะ ไอ้ที่กูรำคาญแมลงว่ะ
พี่ดีม เบาอ่ะ โคตรเบาเลย
เฮ้ยเดี๋ยวมานะแป๊บนึงไอ้เหี้ยพ่อเรียก
เสียงพี่เบาเกิน นะ
ครับ
หาเลยเฉย
มาเล่นไหมเนี่ยเล่นไหมเนี่ย
กูหนาวเข้าใจไหมหมากูแดกข้าวนึงจะมาเพื่อน
ฮะอะไรนะ
ไปแดกข้าวแป๊บนึงจะมา เออจะมาคุยอากาศไปก่อน
มาแล้วโอ้ยเหี้ย เบื่อว่ะ ทุกคนผม stream จันทร์ถึงศุกร์นะครับยกเว้นเสาร์อาทิตย์นะ เสาร์อาทิตย์ผมไม่ได้ stream นะครับบอกไว้ก่อนนะ เดี๋ยวทุกคนว่าถามว่าทำไม อยู่ดีๆก็หาย ไป เบื่อ ทำงานทั้งวัน เวลาเล่นเกมก็แทบจะไม่มี ครับพี่มีอะไรครับ ทุกคนตอนนี้ผมไม่ได้ดู stream ตอนนี้เสียง stream ได้ยินไหมครับบอกหน่อย ตอนนี้ผมไม่ได้ดู stream ตัวเองอยู่อะโทรศัพท์น้องยืมไปเล่น ได้ยิน โอ้ยมาอีกแล้วแป๊บนึงนะเดี๋ยวมา ครับ เหี้ย โดนด่าทั้งวัน โอ้แม่ง ตอนนี้ก็ดูป้ายยาเล่นไปก่อนนะทุกคน ผมแม่งโมวางโทรศัพท์ไว้แม่ง แตกเลย เจ็บไหม ดีครับผม วันนี้ผมปิด stream ไว้หน่อยนะทุกคน น่าเบื่อเหี้ยน่ารำคาญ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มา stream ใหม่ คิดด้วยดี ลองออกไปดู stream ตัวเองมันเป็นไงวะ อยากทำบั๊กล่องหนไหมไม่ทำไม่ทำไม่ทำ เราจะไม่ทำบั๊กล่องหนนะเปรียบคนอื่นไม่ทำในชีต้า ไม่เอาไม่ทำครับขี้เกียจทำ โอ้ย อะไรต่อเหี้ยมันขึ้นเต็มเลย 7K มันก็ดีเลยอยู่นะ มันก็ดีเลยพอได้อะ ไม่พอได้อะไรเหี้ยดีเลยละ ไป เยสเหลือ27คนแล้วเกมนี้ถือว่าตึงอยู่นะ วงมันตึงมันก็ได้ ไม่เท่าไหร่มาก มีโบกมือเดี๋ยวโดนยิงหัวแตกเดี๋ยวรู้ ตอนนี้ใน stream มีเสียงปะ ทุกคนจบตอนนี้ผมปิด stream นะทุกคน ผมรู้สึกไม่ดีอ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผม stream ใหม่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ โอ้ย เครียด ก็ไม่ได้ ใน stream ได้ยินไหมใครที่ดูอยู่อ่ะตอบหน่อย stream ได้ยินเสียงปะ คนด้านบนนี่ สวย มันเจ็บนั่นน่ะ มันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว มันอยู่ชั้นบนอยู่ด้านบน ตรงระเบียงอะ ซ้าย ถอยก่อนก็ได้ไม่ต้องสู้หรอกถอยก่อน พระเฮีย จะวัดอ่ะ ลงไป40 เราดูว่าพระอาญาจะรอดตายไหม หรือว่าจะตายโง่ๆ เหมือนกูเนี่ยวางโทรศัพท์ไว้แล้วก็แตก สวัสดีครับผม สวัสดีครับ วันนี้ปิด stream ไว้นะทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมา stream ใหม่นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ไปฟรีสไตล์กันดีกว่า ไปฝึกยิงเล่นๆ แล้วก็ลงแรงต่อ แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆ เพราะตอนนี้กูไม่มีอะไรจะเล่นละ ติด top 15ได้ก็บวกละ อาจจะบวกตีดนึง ถ้าเป็นผมจะออกซ้ายเลยนะ เราจะมาดูว่าน้องเขาจะยังไง เห็นไหมน้องเขาออกซ้าย เล่นเป็นนั่นนี่อ่ะ เป็นงาน แต่ถ้าโดนรุมก็มีสิทธิ์ตายสูงอยู่นะ เนี่ยไอ้พวกนี้เล่นขอบวงตาย ตายวงเนี่ย เห็นไหมผลการเล่นขอบวง อย่าไปยิงอย่าไปยิงไพ่ยะ เล่นด้วย โอ้ขอเป็นพรุ่งนี้นะครับ เพราะเดี๋ยวจบเกมนี้ผมจะลง stream ทุกคน มัน lag ด้วยแหละ ไม่ใช่อะไรหรอก เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมา stream ใหม่นะครับ ใครอยากเล่นกับผมเดี๋ยวผมเปิดเล็กห้องให้เล่นนะ แต่ถ้าคนดูเยอะอาจจะสร้างห้องนะครับ รอก่อนนะทุกคน ขอโทษที่วันนี้ผมปิด stream ไว้นะ มีอะไรนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมสร้างห้องให้เล่นนะทุกคนพรุ่งนี้ ผม stream ทุกวันนะครับ ยกเว้นเสาร์อาทิตย์นะครับ เสาร์อาทิตย์ผมไม่ได้ stream นะทุกคน โดนหลักวงแน่ยิงเพื่อนมันอย่างนี้บอกเลย ถ้าไม่มีไอ้บอลเล่นลำบากอะ โดนดักวงแน่นอนอะ เฮ้ยถ้าเป็นพี่พี่จะปล่อยให้มันยิงกันด้วย ถ้าวงก็บีบอะผมยังไม่ได้ test clan เลยเอ้ยเดี๋ยวค่อย test เดี๋ยวค่อย test แต่อายุเองไม่ผ่านอะเองอาจจะต้องโชว์ฝีมือให้หัว clan ดูนะไอ้กาย เพราะว่าหัวไอ้นี่เองไม่ผ่านไง เดี๋ยวค่อย test กับพี่พรุ่งนี้ก็ได้เดี๋ยวพี่ว่างพี่ test ให้ ไปหลอยเขาเลย ไปหลอยได้เลยเลือดมันเหลือคนละนิดไปช่วยกันหลอย โอ้โห2ตัว ปล่อยให้มันยิงกันดิปล่อยให้มันยิงกันพยายา อย่าเพิ่งเสือกพยายากูเสือกไว้อีกแล้ว เออนั่นแหละ ไม่น่าไปเสือกเลย น่าจะปล่อยให้เขายิงกัน บวก23ได้อยู่นะ ทุกคนสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับ เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับผม ผมยังไม่มีบัตรเปลี่ยนชื่อเลยเอ้ยขอให้เปลี่ยนชื่อภายใน7วันได้ไม่ต้องกลัว ภายใน7วันนะครับเปลี่ยนชื่อได้ สำหรับวันนี้พอแค่นี้นะครับเจอกันพรุ่งนี้บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับบ๊ายบายทุกคน เจอกัน